สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดนัด แล้วก็เราจะไปร้านขาย ข้าวขาวัว เราไปดูว่า ข้าวขาวัวที่แบบ เขาต้องต่อคิวกันซื้อเนี่ย มันเป็นยังไงเราเราจะไปซื้อขาวัวหนึ่งขา แล้วก็เอามาทานกัน แล้วก็ไปนัดไปซื้อของปิ้งย่างมาทำตอนเย็นกันไปกันเลย
การรับประทานเนื้อวัวนี้เป็นที่นิยมของชาวมุสลิมนะคะ ถ้าเราออกตลาดเนี่ย ถ้าเป็นชุมชนของมุสลิมเนี่ย ก็จะมีแผงขายเนื้อวัวเต็มไปหมดเลย ที่สำคัญก็คือเนื้อวัวเนี่ย หรือว่าตัววัวเองเนี่ย ในวิถีอิสลามเนี่ย ก็จะมีการทำเชือดเพื่อทางศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่นิยมการเนื้อวัวกันในชาวมุสลิมกันค่ะเมนูอาหารจากเนื้อวัวนี่ทำได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งแกงต้มนึ่งย่างหรือว่าตุ๋นค่ะ ค่ะ ข้าวขาวัวเนี่ยก็เป็นหนึ่งเมนูของการต้มนะคะ เป็นการเอา ขาวัวเนี่ยไปต้มในน้ำพะโล้นะคะ แล้วก็ตุ๋นจนเปื่อยค่ะ
แล้วเวลาnaikสะพานtu yo banyak nak tengok tak ayo
นี่พัฒนาการยี่สิบสองแล้วนี่ อ่า ไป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  นี่เรามาที่เนื้อวัวนะข้าวนะ ข้าวขาวัว อ๋ออันนี้ที่เขาสั่งแล้ว เอาขาวัวหนึ่งน่อง เอาเอาขาวัวเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นน่องน่องหนึ่งน่องหนึ่งขาเลยใช่ไหม ค่ะหนึ่งขาไปเลยอะค่ะ อันนี้กลับบ้านค่ะ กลับบ้านค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องเอาข้าวใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหมคะอ่าเอาหนึ่งน่องเลยค่ะ นี่ขออนุญาตถ่ายนะคะเพื่อจะลง YouTube นะคะ
สับสับไหมคะ
จ๊ะ
สับเลยไหมคะ
สับค่ะสับค่ะทำเลยค่ะ สั่งแล้วใช่ไหม อันนี้ค่ะ ถ่ายตอนที่สับค่ะ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะคะ และแนะนำร้าน
นี่ก็คือขาวัวที่ต้มในน้ำพะโล้นะคะ ซึ่งจะต้องต้มแล้วก็เคี่ยวถึง สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ กว่าจะได้ข้าวขาวัวขายกันนะคะ ดูเข้มข้นแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะวันนี้บ้านลีโมได้สั่งขาวัวอย่างเดียวค่ะ จากที่ว่าสั่งหนึ่งขา เพิ่มเป็นอีกหนึ่งขาเป็นสองขาค่ะ แต่กว่าจะได้ก็ต้องรอคิวค่ะ เราก็เลยต้องเข้าร้านไปก่อน แล้วก็มาทานอาหารที่ร้าน เป็นอาหารที่กินเล่นนะคะ แล้วก็น้ำเพื่อรอคิวได้เมนูขาวัวพากลับบ้านกันค่ะ เมนูกินเล่นคือขนมจีบนั่นเองค่ะ เห็นว่าเนื้อแบบเน้น
ต้องลองชิมดูนะคะ ก่อนเราจะไปกินข้าวหน้า ข้าวหน้าแน่ มีซอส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 ดำนะซอสดำอืมโอ้ แน่นแน่นมากเลยเครื่องโยอ่ะ ไม่เลย อันนี้เขาจะสาธิตว่าข้างในว่าเนื้อแน่นหรือเปล่านะคะ สวยๆเลยโอ้นี่เนื้อแน่นๆเลยเนื้อแน่นๆนะคะ อืมซอสอร่อยมาก อืม อร่อยค่ะ อืม อะไรคะ ที่นี่จะไปจะเอาน่องทั้งน่องไปกินที่บ้านเขาก็จะทำให้ แล้วก็มากินที่ร้านก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ อ่ามีน้ำด้วยมีขายน้ำน้ำก็มีทุกอย่าง ตามตามนะ มีตามตามตามเมนูที่เขานะมีมีก็หลายอย่างด้วยเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าอะไรนะคะชาเขียวชาไทย ชามะนาวนะไม่แพงนะคะ เย็นเนี่ยแค่สี่สิบบาทเอง ร้อนเนี่ยแค่สามสิบนะคะสามสามสิบห้า เอาน้ำอะไรคะเอาน้ำอะไร อ่าให้มันอยู่อาริมดออกก็ต้องมีคอนเทนต์อันนี้อ่านี่คนหล่อนะคะ คนหล่อก็สั่งน้ำอะไรเมื่อกี้สั่งน้ำอะไร ขอแล้ว ขออนุญาตถ่าย YouTube นะคะ เพราะว่าข้างหน้าขอแล้วค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อันนี้สั่งน้ำอะไรเมื่อกี้ ฮะไม่ได้สั่งอีกเหรอ ไม่อยากกินน้ำที่เหรอ เออบาซี่ไม่สั่งที่เหรอสั่งเลยเลยบาซี่อ่ะ อ๋อ Oh nasi kapur yo nano ada ikan telur goreng apa dah? Rumah tuk-tuk ada ikan. อ่ะ อ่ะรีวิวพลางๆอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นชาชาอะไรนะ ชาชาเย็นชา ชาไทยชาไทยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงชาไทยรสชาติเป็นยังไง ดึงกระหายที่ละ อันนี้มีแว่น อันนี้ชาเขียวนะเขียว เรามาลองดูว่ารสชาติ นี่ก็ร้านของข้าวขาวัวเหมือนกันนะคะ
ชาเย็นชาไทยหนึ่งแล้วก็ รวมหมดนะคะทั้งหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันอ่าค่ะ อร่อย นี่นี่ อ่า เนี่ยสองสองถุงนะคะ อันนี้เราสั่งขาทั้งขายกขานะคะสอง เนี่ยถ้าเราซื้อยก ถ้าเราซื้อยกขาเนี่ย มันจะเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ กลับบ้านอ่า อันนี้ก็ทำหล่นนะคะทำหล่นค่ะ เนี่ยก็จะมีน้ำก็จะแยกแล้วก็มี ผักดองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นผักลวก แล้วก็มีอ่าชุดพริกกระเทียมนะคะ ชุดพริกกระเทียมเนี่ย ชุดพริกกระเทียมมีไข่ด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มค่ะ จิ้ม แล้วก็นี่คือขาวัวยกขานะคะ นี่ขาวัวขาวัวยกขาหนึ่งขานะคะสี่ร้อยยี่สิบบาทเองนะคะน่าเออ เราเราไปเราไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะคะ เราไปชิมกันค่ะ นี่เรามาได้สองชุดวันนี้เราได้สองชุดอ่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ขาวัวอ่า อ่าเรามาดูนะคะ อืม เอาผัก อืม เหมือนกินเจลลี่เลย เหมือนกินเยลลี่เจลลี่ ละลายในปาก รสชาติเค็มหวาน แล้วเปรี้ยวผักดองแล้วก็น้ำจิ้มออกจากเค็มๆเปรี้ยวๆรวมๆแล้วก็ อร่อยไม่น่าล่ะมีคนต่อคิวเยอะมากเลย นะ อืม อร่อย